คอมเมนต์เดอะซีรีส์เจ็ดสิบหกมั้งหรือเจ็ดสิบห้าไม่แน่ใจนะครับผม อ๋อพี่ชาย ไถนาน้ำท่วมหน่อยครับพี่ชายอ๋อผู้ติดตามแบบสาธารณะซะด้วยขอมาหนึ่งวันที่แล้วแหม จัดช้าไปหน่อยโอเคครับผมไป let's go โอเคครับผมไถนาน้ำท่วมเอ้ยน้องจะเอารถรุ่นอะไรอ่ะ เอารถรุ่นอะไรอ่ะอืมไหนดูดิ ไถนาน้ำท่วมกันหรอเอาคูโบต้าไหม คาโบตู้หรือเปล่าเอาไหมเอาดีไหม คาโบตู้ตู้แอเอ้ยไม่ใช่คูโบต้าตู้แอเออวันนี้นาน้ำท่วมก็ต้องแบบตู้องตู้แอหน่อยละกัน วันนี้ก็ขออนุญาตอันนี้มันล้อฉีดยาไม่ใช่เหรอ <laughs> ล้อฉีดยาครับผม ฉีดเลยฉีดเลยครับฉีดเลย อ่า โอเคซื้อไปนะ จากนั้นก็จะเป็นผานนะครับท่านผู้ชมวันนี้เราไถนาโคลนนะครับอ่าผมไถนาค่อนข้างที่จะเป็นโคลน แล้วก็มีหินด้วยนะเอาเป็นผานห้า อ่าผานห้าละกัน สีส้ม <coughs> อ่าก็จะมีผานแบบว่า เป็น แหว่งแหว่งแบบนี้แล้วก็ผานแบบธรรมดาผานแบบเรียบ นะครับผมแล้วก็จะมีผานหนาเอ้ยไม่ใช่มีผานหน้าด้วยนะครับท่านผู้ชมอ่า อยู่โหมดไหนผมจำไม่ได้ว่ะนี่หรือเปล่า ไม่ใช่น่าจะนี้โอเค โอเคครับตอนนี้ผมก็ซื้อเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมก็เป็นคูโบต้า เอาไปไถนาน้ำท่วมวันนี้นาอ่าวันนี้ที่เราจะไปไถอ่ะน้ำค่อนข้างที่จะ อ่าพื้นไม่เสมอกันนะครับก็มีลึกบ้างแล้วก็มี ลึกมีตื้นนะครับ ผสมผสานกันไปนะครับผม สถานที่ที่เราจะต้องไปก็ค่อนข้างที่จะไกลพอสมควรนะครับผมก็ เราก็ วิ่งไปเรื่อยๆนะครับผม เอาเฮ้ยเฮ้ยแล้วเอา มันเป็นอะไรเนี่ยทำไมมันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอย่างนี้นะ ฮะ มันเป็นอะไร มันเป็นอะไร มันเป็นอะไรมันเป็นย้อย เฮ้ยอะไรอ่ะ อยู่ดีๆภาพก็ตัด อะไรอ่ะเมื่อกี้อะไรอ่ะ มันเกิดอะไร เฮ้ยเดี๋ยวนะคุณผู้ชมอ่าคือผมคิดว่ามันมืดมากๆแบบเนี้ยคือสมมุติว่าผมเอาเป็นตอนเที่ยงมันจะสว่างปะ ก็ได้อยู่นะ โอ้แต่แดดมันจะแบบว่าลงหัวไง แดดมันจะลงหัวไปหน่อย โอเคอัดขึ้นเนินครับ แดดเอ่อแดดมันจะลงหัวเนาะ ถ้าแบบช่วงเที่ยงเที่ยงอะเนาะ ฟ้าสลัวเลยครับผม โอ้ โอ้ว้าว โอ้โหเนินแบบชันเลยอ่ะขึ้นเขาเลยนะท่านผู้ชม ขึ้นเขาลงห้วยเลยนะ คือแมปนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า ตั้งแต่ผมเล่นมานะครับเป็นแมปที่สวยที่สุดเป็นแมปฟรีนะครับแมปฟรีที่สวยที่สุดในฟาร์มยี่สิบสองเลยนะครับ แมปฟรีนะย้ำว่าแมปฟรีนะครับผม ฟรีแล้วก็สวยด้วยนะครับผม ว่ากันไปครับทุกคนครับว่ากันไปนะ ตามเนื้อผ้านะครับผม ว่ากันไปว่ากันไป มันคืออะไร ก็ว่ากันไป ก็ว่ากันไป มันจะมันจะคว่ำอย่างเดียวเลยอ่ะพี่ครูอ่ะ พี่ครูของเราเนี่ย แหมพี่ครู ไม่ได้ดูทางนะเมื่อไงไม่ได้ดูทางอ่ะ โอ้นี่ขนาดแบบแดด แดดแบบว่าตอนเที่ยงนะแสงยังส่องไม่ถึงพื้นเลยอ่ะดูดิต้นไม้แบบเยอะจัดอ่ะ เงาแบบ เบรกก่อนเบรกก่อนโอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อัดไปครับอัดไปครับนี่แหละครับโอ้โหอือ อัดไปอัดไปอัดไป แน่เห็นไหมสังเกตได้ว่าตัวผานหน้าเนี่ยมันจะไถไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นผานในตัวนั้นมันจะไถได้นะครับผม ผานรถไอ้คันเหลืองๆอ่ะที่ผมเคยเอาไปไถให้ดูอ่ะมันจะไถได้เนาะ แต่คันนี้จะไถไม่ได้นะครับ มันไกลจังวะโอเคครับท่านผู้ชมตัดโอเคตัดมาตรงนี้เลย นี่ฮะนี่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 ข้างล่างอะตามท่วมไหม ท่วมดิ โอ้ยถ้าเราถ้าเราแหกตรงนี้แบบแบบไม่แบบไม่เบรกอะผมว่าคว่ำแน่นอนเลย ขนาดแบบเลี้ยวแคบๆยังคว่ำแล้ว ศูนย์ถ่วงไม่ค่อยดีนะครับผม เนี่ย ก็คือน้ำอ่ะมันไหลมาจากข้างบนนู่นนะครับผมนู่นอ่ะ น้ำมันไหลมาจากข้างบนไหลมาไหลมานะครับแล้วก็ มาอ่าท่วมแอ่งบริเวณตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับอ่าตรงไหนวะ โอ้ซื้อที่หมดแล้วโอเค เพราะฉะนั้นเราจะต้องไถบริเวณตรงนี้นะตามคอมเมนต์ของเราแล้วกันนะไปครับผม ผมเอา เอาเอาฝุ่นออกก่อน โอเคโอเคตรงนี้ไม่มีโคลนนะมีแต่น้ำนะครับผม ดินแข็งโป๊กครับผม ดินแข็งโป๊กเลยบอกไว้ก่อนนะครับ น้ำท่วมมากๆครับ มันก็มีทั้งหินน่ะ มีทั้งหินน่ะท่านผู้ชม มันต้องกดอะไรวะ มันต้องกดอะไรวะ กด V เหรอ ไม่ใช่ กด Y ก็ถูกแล้วไง ทำไมไม่เห็นไถอ่ะ ทำไมไม่เห็นไถเลยอ่ะ ไม่ผมก็ซื้อแล้วนี่ไงที่อ่ะจะเอาอะไรอีกอ่ะผมซื้อแล้วท่านผู้ชม เอ้า อะไรนี่ผมผิดใช่ไหมเนี่ย ผมก็ซื้อแล้วนี่ไง มันบอกว่า เราขับลงน้ำลึกเกินไป มันบอกไม่ให้เราขับลงน้ำลึกเกินไป มันไม่ได้ลึกอะไรเลยเนี่ยลูกพี่เอ้ย เออมันลึกตรงไหนนะปะโถเออมันลึกตรงไหน มันมันบอกว่าอย่าขับลงน้ำลึกเกินไปวะซ่านท่านผู้ชมอ่ะโอเค เอาแล้วทำไงเราจะไถได้เนี่ยทำไมผมไถไม่ได้ไม่เห็นได้เลยเนี่ยฮะ ทำไมผมไถไม่เห็นได้เลย แล้วแล้วทำไมแปลงนั้นมันไถได้วะแปลงนี้ไถไม่ได้วะ ไม่เห็นมีหมูเลย เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปไถแปลงนู้นโอเค มันไม่เห็นได้เลยวะ เดี๋ยวเราไปไถแปลงนู้นดีกว่า แปลงข้างบนนู้น อุ้ยมีตอไม้ด้วย <laughs> ขึ้นเนินขึ้นเนิน เออโอ้โหแรงไม่แรงเนี่ย แรงหรือไม่แรงเนี่ยคนดู เขาแรงปะ คนดูเขาว่าเขาแรงปะ เนี่ยผมลืมมาเกี่ยวข้าวโอ้โหผมอุตส่าห์มาปลูกไว้ ผมผมไม่ได้ไปดูดิ <laughs> แม่ทำแม่งทำเสียแรงเลยอะ ทำเสียแรงยิบหายเลย ไอ้บ้าเอ้ยโอเค ไปถ่ายได้แล้ว น้ำท่วมครับโอ้โหข้าวน้ำท่วมหมดเลยเนี่ย ว่าจะเอารถเกี่ยวมาเกี่ยวในช่วงฤดูกาลเกี่ยวข้าว เออ อันไหนๆก็แมปนี้ก็อันนี้แล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาข้าวมาเกี่ยวเดี๋ยวเอาข้าวมาเกี่ยว เออแล้วมันจะทำได้ปะ อันนี้อันนี้แปลงที่เท่าไหร่วะ สี่สิบสองเหรอ ใช่ปะสี่สิบสองหรือสิบเอ็ดอ๋อมันทำไม่ได้ อ๋อมันไอ้มันเสกไม่ได้มันเสกไม่ได้มันเสกไม่ได้ มันเสกไม่ได้มันเสกไม่ได้มันต้องปลูกมันต้องปลูกเองมันต้องปลูกเอง ดูดิมีต้นอันนี้ขึ้นเต็มเลยเนี่ย โอ้แล้วดูน้ำท่วมดิ เออ น้ำท่วมจานน้ำท่วมจานแล้วมันเอียงอะไรของมันวะเนี่ย ต้นอะไรวะเนี่ย เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น้ำท่วมจาน น้ำท่วมจานโอเคมาเดี๋ยวเราไถกันเลยโอ้ดูตรงนั้นน้ำก็ท่วมน่ะ ติดอะไรอีกวะเนี่ย อ๋อติดบัวเหรอ นี่รถคันยังใหญ่มึงติดบัวเหรอเนี่ย โอ้ตรงนี้ก็ท่วมครับท่านผู้ชม แหมจริงๆเลยเชียวท่วมดีนักนะโอ้โหดูดูดูโหน้ำเข้าเครื่องหรือเปล่าครับเนี่ย ถ้า SnowRunner เป็นแบบนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ ถ้ามีรถมีรถเกี่ยวรถมีนาน้ำด้วยนะว้าย สุดยอดไปเลยนะครับบอกได้เลย เออมันสุดยอดเลยแหละ ว่ากันไปครับท่านผู้ชม อือ อ่าอ่าอ่า ดูน่ะท่วมหนักไปหนักก็ดูเอาอะ ท่วมปะเนี่ยท่วมหนักปะ ก็ดูว่าท่วมหนักปะ โอ้โห ก็ดูว่าท่วมหนักปะ โอ้โหโคตรหนักอะ ดูดิ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ต่อต่อ หนักปะ โคตรหนักอ่ะโอ้โหดูอ่ะ เอาสักรอบไปสักรอบไป โอ้ไถเป็นชาติก็ไม่หมดอ่ะนาแปลงเนี่ย <laughs> ใหญ่ชิบหาย น้ำก็ท่วมนะครับเออเออมีทั้งเนินมีทั้งหลุม จักอะไรก็ไม่รู้ มีทั้งเนินมีทั้งหลุมมีทั้งน้ำ นะครับมีครบชุดอ่ะ ทำไมเครื่องมันไม่ค่อยเร่งเลยวะ เออมันเร่งหน่อยดิเวลาไถอ่ะ เร่งน้อยเวลาไถอ่ะ ไม่มีแต่ด้วย โอ้โหว่ากันไปครับท่านผู้ชมครับแหม่ตรงนี้ข้าวไม่เกิดเฉยเลยว่ะท่านผู้ชมครับ แหม่ข้าวไม่เกิดเฉยเหลือจะเชื่อครับท่านผู้ชมครับ เว้ยตรงนี้แบบครึ่งลำเลยท่านผู้ชม ครึ่งลำเลยอ่ะโอ้โห ครึ่งลำเลยครึ่งลำเลย ถ้าไถตอนฝนตกอ่ะสุดจัดจริงๆผมบอกได้เลย นะครับเอ้ยโอ้โหดูอ่ะ น้ำมันท่วมดีจริงๆเฮ้ยน้ำหายไปไหน น้ำหายไปไหนวะ โอ้มันเหมือนน้ำแห้งๆธรรมดาเลยนี่หว่า คือไถแบบ ไถแบบยังไงก็ไถไม่หมดครับท่านผู้ชม คือมันหมดแหละแต่มันโอ้โหน่าจะแบบประมาณเอาถ้าไถจริงๆนะ วนรอบวนรอบอย่างนี้นะผมตีให้เลยประมาณห้าชั่วโมงครับห้าชั่วโมงในชีวิตจริงอ่ะ ผมตีเลยไม่ห้าก็สามไม่ สี่สามนี่แหละ ประมาณนี้แหละ ผมเคยทำแล้วแหละ มันนานจริงๆ นะครับผม โอเคครับก็ดูเดี๋ยวเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับวิดีโอนี้เนาะเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าแล้วกันนะครับ ว่าเอ่อนาแปลงนี้เนี่ยเสียดายมากๆครับท่านผู้ชม เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับสวัสดีครับนี่ครับสำหรับนาน้ำท่วมครับท่วม ท่วมจัดเลยอ่ะอุ้ยอุ้ยมีน้ำตกตรงนู้นด้วยโอ้โหดู คนดูดูดิเหมืองโคตรต่ำอ่ะเอาซูมไม่ได้อีกโอ้ นั่นแหละเห็นไหม เหมืองยังอยู่ยังต่ำอ่ะ โอ้โห เจอกันครับผม